อ่าวันนี้ได้เราทำการว่าจ้างมานะครับ มาทำถนนพื้นที่แห้งแล้งนะครับ มีภูเขาด้วยเป็นไงครับดีเป็นไง ดูครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเกตก่อน เกตถนนกันก่อนนะครับปื๊ดปื๊ด ปื๊ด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 อ่า นี่รถมาจากงานที่แล้วนะครับ ยังมีทรายอยู่เลยนะครับปัง อ๋อนี่เราก็ลุยเข้าไป เกตลุยเข้าไปลุยเข้าไป อ่าลุยเข้าไปนะครับปื๊ดปื๊ด นี่เดี๋ยวลุยเข้าไป อันนี้ยังเป็นป่าอยู่เลยนะครับ อ่านี่ นะครับ อ่า ยังมีป่าอยู่เลยครับเดี๋ยววันนี้ เอามาดูวันนี้ต่อไป เอาคันไหนเข้ามาก่อนครับเอาไหนลุยเข้ามาก่อนนะเอาสิบ อ่าเดี๋ยวเอาสิบล้อลุยเข้ามาก่อนนะครับ เอาดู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  อืม อืม อี พี นี้ก็จะยาวหน่อยนะครับจะมีการทำ กันนะฮะเรื่อยๆ อ่าตักเลยปุ๊บ ชึ่ง อ้าวเกตตรงไหนที่ต้องเอาออกก็เกตก่อนนะครับปึ๊บ อ่า ใส่ครับอ่า อ้าวใส่ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปถมที่ตรงตรงไหนกันก่อนนะครับผม ทำที่จอดรถก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นทำไซต์งานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ อ่า อ่าแล้วก็วิ่งไปถมมัน บืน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  อ่านี่ เดี๋ยวเราก็จะมีที่จอดกันแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ครับ เราก็ไปดอกกันต่อเลยนะฮะ ครับผม อ่า ปื๊ดไปเทไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาขนต่อ อืม นี่พื้นที่ เป็นภูเขาไฟ เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันต่อนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ